คลิปนี้มาดูวิธีการบันทึกเสียงนะคะ พร้อมกับบันทึกหน้าจอนะคะ ต่อจากคลิปที่ผ่านมานะคะ วิธีการบันทึกหน้าจอนะคะที่บอกไปในคลิปที่ผ่านมานะคะ ก็คือเข้าจิ้มที่ตัวนี้นะคะ แต่ว่าครั้งนี้เราจะบันทึกเสียงไปพร้อมด้วยนะคะ วิธีทำก็คือให้เรากดแช่นะคะ แล้วตรงนี้ค่ะไมโครโฟนเปิดเป็นสีแดงก็คือตัวนี้ไมโครโฟนพร้อมที่จะทำงานนะคะ เราก็แค่กดเริ่มบันทึกได้เลย แต่สำหรับบางคนนะคะ พอเปิดเข้ามาแล้ว ตรงไมโครโฟนจะเป็นคำว่าปิดอยู่นะคะ ไม่ขึ้นสีแดง เราก็จิ้มหนึ่งครั้งค่ะ จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็กดที่เริ่มบันทึกได้เลยนะคะนับถอยหลังเริ่มบันทึกเรียบร้อยแล้วค่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามันบันทึกเสียงพร้อมด้วยหรือเปล่านะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเราใช้นะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันโอเคคลิปนี้เลย
เรียบร้อยแล้วค่ะโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ามันบันทึกเสียงพร้อมด้วยหรือเปล่านะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ